สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าน้ำแข็งแต่ละก้อนแต่ละชนิด จะมีเวลาในการละลายเท่าไหร่ใช้เวลานานแค่ไหนนะคะและทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าขนมถุง 20 บาท 1 ถุง หรือถุงละ 10 บาท 2 ถุง อันไหนจะมีปริมาณที่มากกว่ากัน หรือจะเท่ากัน หรือปริมาณข้างไหนจะน้อยกว่านะคะและทุกคนเคยสงสัยไหมคะโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเรานะคะ ที่เราต้องใช้ในทุกเดือนเลยก็คือผ้าอนามัยนั่นเองค่ะ แล้วผ้าอนามัยแต่ละชนิดค่ะ มีการดูดซึมที่มากกว่า มีการดูดซึมเท่ากัน หรือการดูดซึมยี่ห้อไหนจะมากกว่ากันนะคะ วันนี้ค่ะ พวกเราก็ได้เตรียมคำตอบให้แล้วนะคะ สงสัยกันใช่ไหมคะเราไปดูคำตอบกันเลย
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าน้ำแข็งหลอดใหญ่ น้ำแข็งหลอดเล็ก และก็น้ำแข็งบด3อย่างนี้นะคะ อะไรจะละลายหมดก่อนกัน อะไรละลายได้เร็วสุด อะไรละลายได้ช้าสุด ถ้าอยากรู้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะเตรียมน้ำแข็งนะคะ ไว้ในแก้วแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นน้ำแข็งหลอดใหญ่นะคะ ต่อมาจะเป็นน้ำแข็งหลอดเล็ก แล้วก็จะมาเป็นน้ำแข็งบดนะคะ เราก็จะเริ่มจับเวลากันเลยนะคะ จากที่เราได้ทำการทดลองกันไปนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ น้ำแข็งที่ละลายได้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือน้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมง 54 นาทีค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งบดค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง 8 นาทีนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งหลอดใหญ่ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง 14 นาทีนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนๆนะคะ จะเลือกใช้น้ำแข็งอะไรคะ น้ำแข็งหลอดใหญ่ น้ำแข็งหลอดเล็ก หรือน้ำแข็งบดคะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าขนมที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยที่มียี่ห้อและรสชาติที่เหมือนกัน แต่มีราคาต่างกันหรือปริมาณต่างกันยังไงนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาลองนับกันค่ะระหว่างถุง 20 บาท 1 ถุง แล้วก็ถุง 10 บาทอีก 2 ถุง จะมีปริมาณที่ต่างกันยังไงนะคะ ไปกันเลย ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ถุงใหญ่กันเลยนะคะ ถุง 20 บาทค่ะว่าจะมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ หรือจำนวนกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็นับถุง 20 บาทไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมานับจำนวนถุง 10 บาท 2 ถุงกันว่าจะมีปริมาณเท่ากันหรือมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองนับปริมาณชิ้นขนม เพื่อนๆจะเลือกซื้อแบบไหนคะ แบบถุงใหญ่เลยหรือว่าถุงเล็ก2 ถุงนี้คะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูดซึมของผ้าอนามัยว่าชนิดไหน ยี่ห้อไหนดูดซึมได้ดีกว่า วันนี้นะคะเอกก็จะมาทำการทดสอบนะคะ โดยการซื้อผ้าอนามัยในแต่ละยี่ห้อนะคะ ไปทดสอบประสิทธิภาพในการดูดซึมค่ะ เราไปเลือกซื้อผ้าอนามัยกันเลยค่ะ ก็ได้ไปทำการซื้อผ้าอนามัยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แก่ยี่ห้อโซฟีลอรีเอ โมดิสแล้วก็เอลิสนะคะ เรามาดูประสิทธิภาพในการดูดซึมกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มการทดสอบนะคะ โดยการนำน้ำสีผสมอาหารนะคะ มาหยดลงบนผ้าอนามัยแต่ละยี่ห้อนะคะ แล้วก็ดูว่ายี่ห้อไหนนะคะ มีการดูดซึมไวเนาะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการทดลองประสิทธิภาพการดูดซึมของผ้าอนามัยแต่ละยี่ห้อเนาะก็จะเห็นได้ว่ายี่ห้อ เอลิสนะคะใช้เวลาอยู่ที่ 6.21 วินาทีค่ะโซฟีนะคะใช้เวลาอยู่ที่ 2.51 วินาทีค่ะและลอรีเอนะคะใช้เวลาอยู่ที่ 4.78 วินาทีค่ะโมเดสนะคะใช้เวลาอยู่ที่ 12.29 วินาทีค่ะค่ะจากการทดสอบในครั้งนี้นะคะก็ทำให้เราสามารถเลือกซื้อผ้าอนามัยที่มีประสิทธิภาพสูงในการดูดซึมเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย